สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ อ่าก็มีท่านฝากถามมาทางช่อง YouTube นะครับ เกี่ยวกับการแชร์ลิงก์ใน Obec Content Center นะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองดูนะครับ ก็ปรากฏว่าช่วงนี้นะครับ การแชร์ลิงก์จากตัวแชร์เนี่ย ยังไม่ค่อยเสถียรนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานผมก็แชร์ได้ แต่วันนี้ก็แชร์ไม่ได้ แต่ที่ที่ทราบมาชัดเจนแน่นอนก็คือ ในการแชร์เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราแชร์นะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้เราแชร์แล้วไปให้คนที่ไม่ได้ล็อกอิน หรือเราไม่ได้ล็อกอินเข้าเนี่ย ระบบไว้นะครับ เราก็จะไม่สามารถ เปิดดูสื่อนั้นได้อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูสักอันนะครับ อันนี้ผมยัง ไม่ได้เข้าระบบนะครับ สมมุติว่าจะเข้าไปดูสื่อตัวนี้ก็ปรากฏว่านี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามันต้องเข้าดูมันดูไม่ได้ มันต้องเข้าระบบก่อนนะครับ แต่ถ้าผมลองกดแชร์ดูบ้างล่ะ จะเป็นยังไงนะกดแชร์ สมมุติแชร์ไปที่ Facebook ของผมนะครับ อ่าผมจะลอง test แชร์ดูนะครับ ตอน test เนี้ย ผมก็ยังไม่ได้ล็อกอิน เข้าระบบนะครับ ไปดูหน่อยสิ แล้วรอดูพร้อมกันนะครับ จะลองคลิกลิงก์นี้ดู อ่ะ นะครับ ตอนนี้จะขึ้นอย่างนี้ครับ วันนี้ test ดูก็จะขึ้นแบบนี้อ่ะงั้นก็แสดงว่า ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราแชร์ด้วยวิธีนี้น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับงั้นผมจะมาคุณพาคุณครู แชร์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมทดลองดูเมื่อสักครู่นี้มันได้นะครับ <laughs> มันได้อ่ะก่อนอื่นนะครับ ต้องเข้าระบบก่อน อ่ะต้องเข้าระบบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าระบบก่อนนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้ผมเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะลองเข้าไปตรงหน้าสื่อ ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใครก็ไม่รู้แหละนะครับ วันนี้ผมให้วิวท่านหลายหลายครั้งมาก <laughs> อ่ะคลิกเข้าไปแล้วอ่ะอ่ะสังเกตเลยนะครับหนึ่งก็คือตัวเนี้ยนะครับ ตอนที่เรายังไม่เข้าระบบมันจะขึ้นคำว่าเข้าระบบกับปุ่มแชร์ มันจะไม่มีบันทึกไม่มีรายงาน ไม่มีปุ่มให้คะแนน นะครับ ซึ่งท่านผู้ที่เขาดูแลท่านให้คำตอบว่าต้องการให้เราเข้าระบบนี่แหละ เพื่อที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์นะครับเขาจะได้รู้ข้อมูลว่าสื่อตัวไหนเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชอบอ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแชร์นะครับ ผมจะ เสนออย่างนี้ครับ เราล็อกอินเข้ามาเราเข้ามาที่สื่อแล้วเราก็ไปคลิกถ้าเป็นวิดีโอนะครับ ก็คลิกที่ ดูออนไลน์ จากนั้นให้ท่านคัดลอกลิงก์ข้างบนนี้ครับ อ่าคัดลอกเลยนะครับ Copy อ่ะตอนนี้สื่อก็เล่นได้ปกตินะอ่าโอเค ผมคัดลอกละผมปิดออกเลย แล้วผมจะไปเปิด มาอีกหน้าหนึ่งกันละกันอ่ะ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนเมื่อกี้ test <laughs> นะครับอ่ะวางลิงก์ลงไป กด enter อ่ะเห็นไหมครับ มาละเปิดดูซิเล่นได้หรือเปล่า อ่า เล่นได้ครับสื่อตัวนี้เล่นได้ตัวนมเล่นได้แล้วปกติ เห็นไหมครับ ท่านสามารถเอาลิงก์นี้ไปแชร์ได้นะครับแต่ท่านต้องล็อกอินก่อนและเข้าดูออนไลน์นะครับเข้าดูออนไลน์แล้วก็นำลิงก์ที่ได้จาก ปุ่มนี้นะครับ ไปแชร์ให้นักเรียนของท่านดูได้นะถ้าเกิดว่าท่านไม่สะดวกนักเรียน มีปัญหาทางด้านการจำรหัสผ่านจำชื่อผู้ใช้นะครับไม่สะดวกเอาลิงก์นี้ไปเอาลิงก์สื่อที่ท่านต้องการให้เขาเข้าถึงเนี่ย นะครับ เอาไปทำ คิว อาร์ code ก็ได้หรือไปแปะลิงก์ที่ใน สื่อบทเรียนที่ท่านต้องการก็ได้เดี๋ยวเราไปลองดูสื่อประเภทอื่นดูสินะครับว่าจะได้ประเภทเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นวิดีโอแล้ว ไปลองอีบุ๊กดูนะครับอีบุ๊กอ่าอะไรดี เอาเกี่ยวคอมพิวเตอร์แล้วกันหน่วยรับข้อมูล นะครับถ้าอีบุ๊กมันจะขึ้นคำว่าอ่านเล่มนี้นะครับตอนนี้เรายังล็อกอินอยู่นะครับล็อกอินอยู่ ผมก็จะคลิก อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าผมก็จะ copy ไปเลยนะครับ copy ไปเลยนะ คือหน้าเว็บอีกหน้าหนึ่งผมเนี่ยเป็นหน้าเว็บที่ไม่ได้มีการ ล็อกอินเนาะนี่ครับผมใช้วิธี test จากตรงนี้ นี่ อ่าเข้าดูได้ไหมครับเข้าดูได้ถ้าเราก๊อปลิงก์มาถึงแม้เราจะไม่ได้ล็อกอินนะครับก็ น่า จะทำให้เราคุณครูเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นในการที่จะแชร์สื่อไปให้นักเรียนนะเพราะโรงเรียนผมก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่านักเรียนจำรหัสไม่ค่อยได้รหัสเขาเยอะครับรหัสรหัสอีเมลก็ยังจำไม่ได้เลยนะครับอ่ะยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าหากว่าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด ไลค์กดถูกใจหรือว่ากดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ